มีกี่ตัววะจะบอกว่ามีเฉพาะหนึ่งดอกทีมเรา
Okay, let's go.
มันคือไม่ใส่เราตอนที่มันมอง ตาได้อีกใช่ไหมสีตาเนี่ยอย่างเงี้ย ทราบนะตัวที่ยิงอ่ะ เดี๋ยวระเบิดเกือบไปแล้ว สวยสวยสวย พี่ไม่บวกนะพี่จะตัดอยู่แถวนี้แหละ เพชรอยู่ทางเกิดเพชร ทำไปได้ไหม เพชรดันฝั่งนู้นไปเลยเพชรอยู่ทางเกิดกับม่องเขียวระวังดีๆ อยู่ทางเข้าห้องเขียวอ่ะ สวย มีคนไปล่าให้เลย
Okay, let's go.
ระเบิดมาแล้วของเรา
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอเค ยาวมาสองตัวมั้ง
Fire in the hole!
มามาดูตัวนี้เล่นดีกว่าเสียเลือดหนึ่งร้อยไม่บอกเรา
Fire in the hole!
โอ้แต่เลือดน้อยก็ไม่ไหวเนี่ย
Bomb has been planted.
ดูหน่อย กำลังหูขั้นเทพ <laughs> มาล่างไปเก็บล่างก่อนนะล่างมีแย่แล้ว
All right, let's move out.
ตายเลยตายอ่ะ ดูลึกอยู่นี่วะ
Fire in the hole!
อืมเข้าไปแล้ว เอาได้ได้ เออจริง <laughs> วิ่งมาบันไดด้วย โอ้ยเนื้อหนึ่งไปตามไปหมดเลย เข้าบีแล้ว เพชรเพชรไปเลยเหรอ
โอ้แท่นเอเต็มเลย เอหนึ่ง
Double kill.
แท่นเอแท่นเอแท่นเอ
บีล่างของ ไม่เข้าบีมาตัวนึงอ่ะเฮีย ไม่ทันแล้ว มันตายอยู่กลางแล้วรู้เลยว่าเข้าบี
คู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  คูคูคู
Okay, let's go.
เอ้ยเดี๋ยว มันมันเสริมเต็มเลยนะระวังนะมันกลางเลยดี
Fire in the hole!
ถ้าคุมสักสองคนกับทีมเรามาแล้วเจ็บไปแล้ว เพชรเพชร เพชรหรือไนท์ไนท์นี่หว่า ไนท์ไปกลางกลางไปไนท์มีซอง แล้วหลุดนะสวยเรนเจอร์ มามาตายตัวนึง ให้คุมเลยแม่กับตัวนี้ที่ไหลเลือดหมดเลย สวยเรนเจอร์ เออรอดนะ
Fire in the hole!
เดี๋ยวพี่ดูยาวให้เผื่อเอายาวมา
Fire in the hole!
โอเค ยาวยาวฐานเกิดเลยดันไปเลยเรนเจอร์ เพชรไหนดันไปเลยฐานเกิดเลยฐานเกิดเลย สวย โอ้เจ็บ
Okay, let's go.
เออวิ่งมาเลย <laughs> เดี๋ยวนะโอเค อ๋อระเบิดกู ระเบิดมาแยกกันไปสิ ไม่เชื่อทำไมตายระเบิดน้อง หรือว่าไปไหน บ้านเหล็กหรือสไนไม้วะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยตาย เราเป็นตัวเลย ยิงในห้องกระจกอะ หน้าต่างบานที่สองอะตรงกลางเลย โอ้มันยิงไปตรงนั้นได้มาซ้ายมือสองตัว ซ้ายขวาดิ เออจะเพิ่งจะเพิ่งจะเพิ่งจะ สามแยกเอล่างเห็นแล้ว สามแยกยาวอ่ะ โหลดตัวหลังก็ได้นะ ขึ้นไปโหลดดีบ้างเลยก็ได้ เพื่อนเจ็บแล้วเพื่อนเจ็บแล้วไม่ต้องไปแล้วการท่านไปเลย แค่มีอีกตัวว่ะ ตายแล้วตายแล้ว ดูโปรเล่นมีเวทยังไม่เล่นเลย
ตามโปรตามโปร
ตามมาเลยอยู่ห้องเขียวแหละ เออมายิงรอเลยไอ้เหี้ย <laughs> ตายเลยนี่ อ่าโปรตายสวยเนาะ <laughs> ไม่ต้องใช้เซนส์ฟังแล้วใช่ปะตามโปรอย่างเดียวใช่ปะได้คิว หาไม่จ้า เออ เดี๋ยวเราจะรอบนี้ไม่รู้ว่าจะจะได้ถ่ายเชื่อมทันหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวออก จะพยายามออกให้เร็วที่สุดเนาะ ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายชื่อทันหรือเปล่า
ทันละหนีดีกว่าหนีดีกว่า
ยี่สิบแปดวิ ตายแล้ว
Blue team win.
โอเค เดี๋ยวพี่มาไปถ่ายรูปแม่งก่อนไม่รู้จะทันหรือเปล่า ทันไหมทันไหมอยู่ไหนแล้วชื่อแม่ง
ทันนะทัน
เออ อ้าวทำไมชื่อไม่ขึ้นวะสองวันแล้วเนี่ย
ผมขึ้น
เอาถ่ายแล้วเห็นชื่อรายละเอียดใช่ปะ
เห็นเห็นเห็น
เอาก๊อปปี้แล้วส่งมาพี่ดิ
แป๊บหนึ่ง
ถ่ายมาพี่เลย
ถ่ายแล้ว
ส่งมาทาง หลังไมค์นะ โอเควิดีโอจบแค่นี้เนาะพอพอพอ